Adventure Race มาครั้งแรกสวนละไมสวนละไม Morning ครับ Race Day Adventure Dash Series 1สวนละไมวังจันทร์นี่ครับ โหบรรยากาศ สุดยอด เมื่อคืนเรานอนจากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปลุย ข้างบนกันแล้ว นู่นอยู่นู่น เข้ามาใกล้ครับเข้ามาใกล้ครับ คุณอู๊ดคุณอู๊ด
โอ้ครับฝนมาก็เลย หน้าเปลี่ยน
จันทร์ ทิ้ง
เมื่อวานซ้อมรับด้วยเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวไปฝากห้องไว้ เพราะว่าเส้นทางเทคนิคมาก ให้วิชิตหนึ่งได้ไหม ตรงนี้ครับจุดปล่อยตัว เส้นทางก็เขาบอกว่าวิ่ง 13 โล แล้วก็ปั่นอีก 15 โลมั้ง รวมให้ได้ 30 โล เส้นทางจะบอก วันแข่งก่อนงานวิ่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอา bike check in ตอนนี้นะครับ
คือตอนแรกเขากะ
ไม่
เฮ้ยดีกว่าเวลาดีกว่า
ไม่ เผอิญเราอ่ะ
ต้องมาจำใจ
ต้องช่วยเน้นช่วย
500 เมตรนะคะ ก็เริ่มที่จะถอดหน้ากากได้ แต่ว่ายังไงก็ยังอยากให้รักษาช่วงระยะจากเพื่อนด้วยค่ะ
This is a cheap time event, as I said before. It doesn't matter you are in the back. Your time started here when you cross this line.
อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าด้านหลังเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลานะคะที่เราจะเริ่มสตาร์ทก็จะเมื่อคุณ Are you ready?
Five,
Four,
three,
ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกัน
เอาเฮ้ย
หลงน้ำครับผม หลงเชือกได้ครับ
ลงเชือกค่ะ
กีฬา
เฮ้ย
เดินค่ะพี่เดิน
อยู่ในเส้นอย่านอกเส้น
เฮ้ยว่ายเลยเหรอเขาให้เดิน
โอ้ยแม็ก คิวจะขึ้นแล้วเนี่ย
ต้องไงหลังขึ้น
สู้ๆแล้วให้ได้ไว้ ไป ไปแล้วครับ ความหวังนะ ยังได้อยู่นะข้างหน้ามีน้อย
หมดแรงเข็นผมถามยางแตกมาบอกหมดแรงครับ
จริงว่าอยู่ไหน
บาททุกสตางค์ครับงานนี้
เหรอ จบไปแล้วครับ ไม้หนึ่งผม เกือบ2 ชั่วโมง โอ้โห กับระยะ12 โลนะ10 โลนิดๆนะ12 โล โหดมากเลยอะ ผมว่าเส้นทางเขานี่ผู้จัดวางให้แบบ ให้หมดแรงตั้งแต่วิ่งเลยเพราะว่า ไต่เขาขึ้นแบบไม่รู้จักหมดจากสิ้นเลยนะ ผมว่าขึ้นไปถึงเกือบ10 โลอ่ะ แล้วก็ไหลกลับลงมา แล้วก็มีเส้นทางแบบ โอ้ย ลึกลับซับซ้อนมาก มีเพื่อนๆที่ขาวิ่งเขาไปแล้วครับไอ้ขาปั่นไปแล้วครับ
นะคะ Congratulations จะมีน้องหมาจากสวนละไม
อ้าว mission complete ครับ นี่
ยังโหดครับ
ยังโหดครับ
วิ่งก็บอกโหดมากใช่ไหมป้าตัว
วิ่งโหดสุด
จักรยานก็เอาเรื่องอยู่นะ
ๆโอ้โหพระอู๊ดมา
โอ้ขึ้นขึ้นลงลง
พี่อู๊ดมาไม่รอด ระดับนี้ไม่รอด
เกือบตะคริวหลายรอบอะ
นี่ครับ ทีมเวิร์กพี่อู๊ดตกงานแล้ว
เสร็จดูหนวดดูหนวด
<laughs> ดูหนวดก่อนนี่
เสร็จโดนลอกเลียนแบบแล้วเรียบร้อย
หมอลามีหนวดด้วย เรียนแบบ
จักรยานก็ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย